สวัสดีครับ วันนี้ก็ Isuzu Truck for Sale มาแนะนำนะครับ วิธีการตั้งเวลา วิทยุติดรถบรรทุก Isuzu นะครับ รุ่นใหม่ วิทยุรุ่นนี้ก็จะออกมาในช่วงของปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นปีพศ นะครับ ก็ตั้งไม่ยากครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าตั้งยังไงนะ กดค้างนะครับที่ตุ่มนี้นะครับ ประมาณ สาม วินาทีนะครับ มันก็จะกระพริบนะครับ เวลาจะกระพริบ เดี๋ยวโฟกัสให้ชัดๆนิดหนึ่งโอเค นะครับ พี เอ็ม นี้ก็คือ จะเป็นช่วงบ่าย พอดีเราไม่ได้ทำอะไรนานละมันเลย หายไปกดใหม่นะครับ ตั้งเวลา กดปุ่ม power นี่ค้างไว้ประมาณ สาม วินาที หนึ่ง สอง สาม อ่าไม่ถึง สาม ด้วยซ้ำนะครับ เวลากระพริบแล้วนะครับ ทีนี้มาดูใช้ปุ่มนี้ครับ ลูกศรลงเป็นตั้งชั่วโมง ลูกศรขึ้นเป็นตั้ง นาทีนะครับโอเค ตอนนี้ <laughs> ไม่ทัน นะ เอา เอาใหม่ เอาใหม่ ตั้งเลยนะครับ อ้าว ลูกศรลงนะครับ ตั้งชั่วโมง ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงเช้า เดี๋ยวผมขอดูเวลาก่อน สิบเอ็ดโมงเช้า สามสิบสี่ นาที อ่า ตอนเช้าก็เป็น เอ เอ็ม นะครับ ตอนบ่ายก็จะเป็น พี เอ็ม นะฮะ ตั้งไว้ที่ สิบเอ็ด อ่า ต่อไปตั้งนาทีนะ สามสิบสี่ นาที ก็ใช้ปุ่มนี้ตั้งนาที สามสิบสี่ โอเค สิบเอ็ดโมงสามสิบสี่ นาที ช่วงเช้า เรียบร้อยแล้ว บันทึกก็กดตัวนี้ ปึ๊บ เรียบร้อย แค่นี้เองครับ รับค่าเรียบร้อย จบแล้วนะครับ วิธีการตั้งเวลาก็ง่ายๆแค่นี้ ลองทำกันดูนะครับ